ตัวประกอบหอรม
ขนมตั้ง 495 ชิ้น แบ่งใส่ถุง ถุงละ 15 ชิ้น จะได้กี่ถุงครับ ตัวเลขก็เยอะ หารยากจังเลย
ลองใช้ความรู้เรื่องตัวประกอบมาช่วยดูสิ 495 หาร 15 เขียนใหม่เป็น 495 หารในวงเล็บ 3 คูณ 5
จริงด้วยสิ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่จ้า มาดูวิธีทำกันนะ เคล็ดลับง่ายนิดเดียว แค่เขียนตัวหารใหม่ให้อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบ 495 หาร 15 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อ 1 เนื่องจาก 15 เท่ากับ 3 คูณ 5 ดังนั้น 495 หาร 15 เท่ากับ 495 หารในวงเล็บ 3 คูณ 5 ข้อ 2 หาผลหารโดยนำตัวประกอบทั้งหมดของตัวหารมาหารตัวตั้ง 495 หารในวงเล็บ 3 คูณ 5 นำ 3 มาหาร 495 นำ 5 มาหาร 165 ได้คำตอบเป็น 33 จะได้ว่า 495 หาร 15 เท่ากับ 33 สรุปว่าก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 33 ถุง
จากความรู้เรื่องตัวประกอบ เราสามารถหาผลหารของจำนวนที่มีค่ามากๆ ได้ดังนี้ 1. การเขียนตัวหารให้อยู่ในรูปของการคูณของตัวประกอบ 2. ตัวประกอบทุกตัวให้หารตัวตั้ง
ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
ที่สำคัญ เน้นย้ำเลยนะครับเด็กๆ ต้องนำตัวประกอบทุกตัวที่นำมาเขียนในรูปของการคูณมาเป็นตัวหาร
ทำอะไรอยู่หรอคุโระดูเครียดจัง
ฉันกำลังแบ่งลูกอมใส่ถุงขาย โดยแต่ละถุงจะมีลูกอมอยู่ 3 ชนิด แบ่งให้ถุงละเท่าๆกัน แต่ไม่รู้จะแบ่งลูกอมให้หมดพอดี แล้วจะแบ่งได้มากที่สุดกี่ถุงนะ
แล้วเธอจะแบ่งลูกอมใส่ถุงอย่างละกี่เม็ดล่ะ ฉันว่าเรามาหาคำตอบกันดีกว่า เริ่มต้นนำจำนวนลูกอมแต่ละชนิด มาหาตัวประกอบและตัวประกอบร่วม ชนิดที่ 1 35 เท่ากับ 1 5 7 35 ชนิดที่ 2 70 เท่ากับ 1 2 5 7 10 14 35 70 ชนิดที่ 3 105 เท่ากับ 1 3 5 7 15 21 35 105 ดังนั้นตัวประกอบร่วมคือ 5 7 35 จากการหารสั้นจะเห็นว่า ถ้าแบ่ง 5 ถุงจะได้ลูกอมแต่ละชนิดดังนี้ นำ 5 มาหารจำนวนของลูกอมแต่ละชนิด โดยชนิดที่ 1 ได้ 7 ชนิดที่ 2 ได้ 14 ชนิดที่ 3 ได้ 21 ถ้าแบ่ง 5 ถุง จะได้ลูกอมชนิดที่ 1 ถุงละ 7 เม็ด จะได้ลูกอมชนิดที่ 2 ถุงละ 14 เม็ด และจะได้ลูกอมชนิดที่ 3 ถุงละ 21 เม็ด ถ้าแบ่ง 7 ถุง จะได้ลูกอมแต่ละชนิดดังนี้ นำ 7 มาหารจำนวนลูกอมแต่ละชนิด ชนิดที่ 1 ได้ 5 ชนิดที่ 2 ได้ 10 ชนิดที่ 3 ได้ 15 ถ้าแบ่ง 7 ถุง จะได้ลูกอมชนิดที่ 1 ถุงละ 5 เม็ด จะได้ลูกอมชนิดที่ 2 ถุงละ 10 เม็ด และจะได้ลูกอมชนิดที่ 3 ถุงละ 15 เม็ด ถ้าแบ่ง 35 ถุง จะได้ลูกอมแต่ละชนิดดังนี้ นำ 35 มาหารจำนวนของลูกอมแต่ละชนิด ชนิดที่ 1 ได้ 1 ชนิดที่ 2 ได้ 2 ชนิดที่ 3 ได้ 3 ถ้าแบ่ง 35 ถุง จะได้ลูกอมชนิดที่ 1 ถุงละ 1 เม็ด จะได้ลูกอมชนิดที่ 2 ถุงละ 2 เม็ด และจะได้ลูกอมชนิดที่ 3 ถุงละ 3 เม็ด
ถ้าอย่างนั้นหากเราอยากได้จำนวนมากที่สุด จะต้องแบ่งเป็น 35 ถุง ซึ่งเป็นตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุดสินะ
ใช่แล้ว ซึ่งตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุดนี้ เราเรียกว่า ตัวหารร่วมมาก หรือ หรม.ซึ่งเกิดจากวิธีการหารสั้น นำ 5 มาหารจำนวนลูกอมแต่ละชนิด แล้วนำ 7 มาหารจำนวนลูกอมที่เหลือของแต่ละชนิด จะได้ชนิดที่ 1 1 ชนิดที่ 2 2 และชนิดที่ 3 3 หรม.คือ 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ข้อ 1.1 นิวต้องการแบ่งปากกาสีน้ำเงิน 36 ด้าม สีแดง 90 ด้าม และสีดำ 54 ด้าม ออกเป็นกองกอง กองละเท่าๆกัน โดยให้แต่ละกองมีปากกามากที่สุด และเป็นปากกาสีเดียวกัน จะแบ่งได้มากที่สุดกองละกี่ด้าม และจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กอง เริ่มต้นด้วยการวาดไดอะแกรมเปรียบเทียบจำนวนปากกาแต่ละสี ขีดเส้นเริ่มต้น ปากกาสีน้ำเงินวาดกล่องแสดงจำนวน 36 ด้าม ปากกาสีแดงวาดกล่องแสดงจำนวน 90 ด้าม ปากกาสีดำวาดกล่องแสดงจำนวน 54 ด้าม เสร็จแล้วคำนวณหาหรม.ของ 36 90 54 ใช้วิธีการหารสั้น หารจำนวนของปากกาแต่ละสี โดยสีน้ำเงินได้ 2 สีแดงได้ 5 สีดำได้ 3 หรม.ของ 36 90 54 คือ 2 คูณ 3 คูณ 3 เท่ากับ 18 นั่นคือ ได้มากที่สุดกองละ 18 ด้าม และแบ่งได้ทั้งหมดเท่ากับ 2 บวก 5 บวก 3 เท่ากับ 10 กอง คำตอบ กองละ 18 ด้าม แบ่งได้ 10 กอง ข้อ 2.2 มีเชือกอยู่ 3 เส้น ยาว 16 24 และ 36 เมตร ตามลำดับถ้าต้องการตัดเชือกทั้ง 3 เส้นออกเป็นเส้นละเท่าๆกัน โดยไม่ให้เหลือเศษ และยาวที่สุด แต่ละเส้นจะยาวกี่เมตร เริ่มต้นด้วยการวาดไดอะแกรมเปรียบเทียบความยาวของเชือกแต่ละเส้น ขีดเส้นเริ่มต้น เส้นที่ 1 วาดกล่องแสดงจำนวน 16 เมตร เส้นที่ 2 วาดกล่องแสดงจำนวน 24 เมตร เส้นที่ 3 วาดกล่องแสดงจำนวน 36 เมตร เสร็จแล้วคำนวณหาหอรมอของ 16 24 และ 36 ใช้วิธีการหารสั้น หารความยาวของเชือกแต่ละเส้น เส้นที่ 1 ได้ 4 เส้นที่ 2 ได้ 6 และเส้นที่ 3 ได้ 9 ดังนั้น หอรมอของ 16 24 และ 36 คือ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 คำตอบ ตัดเชือกได้ยาวที่สุดเส้นละ 4 เมตร และเส้นที่ 1 ตัดได้ 4 เส้น เส้นที่ 2 ตัดได้ 6 เส้น เส้นที่ 3 ตัดได้ 9 เส้น